สระน้ำปีศาจ Babinda boulders เผ่ายีดินจิปัจจุบันตั้งอยู่เมืองแคนส์ออสเตรเลีย เจ้าจะต้องแต่งงานกับท่านวารูนู เจ้าเป็นคนที่ท่านเลือกมา ข้าจะดูแลเจ้าอย่างดี ไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลย ข้าขอสัญญาจะรักและเคารพท่านวารูนูผู้เดียวตลอดไป เฮ้ อูลาน่าสาวสวยเผ่ายีดินจิได้แต่งงานกับผู้อาวุโสที่ได้รับความเคารพนับถือจากชนเผ่าของเธอ โอ้ยลูกปัดสวยๆทั้งนั้นเลยเธอนี่โชคดีจริงๆเลยนะอูลาน่าได้อยู่บ้านหลังใหญ่ได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆฉันอยากได้บ้างจัง มันก็แค่ของนอกกายอ่ะเอ้าทำไมพูดอย่างนั้นล่ะแล้วดูทำหน้าสินี่เจ้าเพิ่งแต่งงานนะทำไมทำหน้าเศร้าอย่างนี้ เอาเงียบ อย่าคิดมากเลยท่านวารูนูจะต้องดูแลเจ้าอย่างดีเจ้าจะไม่มีวันอดอยากแล้วก็ได้ทุกสิ่งที่เจ้าต้องการ ไปเข้าป่าไปเก็บดอกไม้กันดีกว่านั่งหน้าละห้อยอยู่คนเดียว ไป โหยดูทางโน้นสิดอกไม้บานเต็มไปหมดเลยไปอูลาน่าเข้าไปเก็บกันจริงด้วย ชอบจังเลย โอ๊ยปวดท้องอ่ะรอตรงนี้หน่อยนะเดี๋ยวฉันมา โอ้ยมาปวดในตอนนี้เนี่ย ดอกไม้เยอะมากเลย เฮ้ยกระต่ายน้อย น่ารักจังมามานี่ อ๋อ
ขอโทษที เจ้าเป็นอะไรไหม
เจ้าเกือบฆ่าข้าแล้ว
ข้าไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษด้วย ข้าชื่อไดก้า เผ่าของข้าห่างจากที่นี่2 วัน ข้าออกมาล่าสัตว์ หลงทางมาทางนี้ เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่ออูลาน่าเผ่าของข้าอยู่เชิงเขานี่เอง
เสียงเจ้าดูเศร้าจัง
อูลาน่า อูลาน่าอยู่ไหนอะ ข้าต้องไปแล้ว
ถ้าข้าอยากเจอเจ้าอีกจะได้ไหม
ไม่ได้
ข้าจะรอเจ้าที่นี่นะ อูลาน่า จนกว่าข้าจะได้เจอเจ้าอีกครั้ง
อูลาน่าอยู่ตรงไหน อยู่นี่ โอ้ยตกใจนึกว่าหายไปไหนซะแล้วเดี๋ยวข้าไม่มีเจ้าไปคืนท่านวารูนูนะข้าโดนทำโทษแน่เลยไปไปไปรีบกลับบ้านกัน อูลาน่าเจ้ามานวดให้ข้าหน่อยสิ โอ้โอ้ ดี โอ้ย เจ้าเป็นอะไรใจลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เปล่าค่ะ เออ เฮ้ย ไดก้าชื่อแปลกจัง ไดก้า ไดก้า เจ้าอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้าอยู่นี่ ข้าดีใจจังที่เจ้ากลับมาหาข้าอีกครั้ง
ข้ากลัวเจ้าไม่มีอะไรกินก็เลยเอาอาหารมาให้
ขอบใจนะ อร่อยมากเลย ข้ารู้แล้วว่าเจ้าแต่งงานแล้ว
ใช่
และข้าก็รู้ว่าเจ้าไม่ได้มีความสุขเลย หนีไปกับข้าเถอะอูลาน่า ข้ารักเจ้า
ไม่ได้หรอกข้าต้องกลับแล้ว
อูลาน่า
ปล่อยข้า
ยังไงข้าก็รักเจ้า ข้าจะรอเจ้าที่นี่นะ อูลาน่า
อ้าวอูลาน่าเจ้าไปไหนมาเนี่ยข้าตามหาแทบแย่แน่ข้าไปเดินเล่นที่ชายป่าไม่มีอะไรหรอก
ยังไงข้าก็รักเจ้า ข้าจะรอเจ้าที่นี่นะ อูลาน่า
โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน ท่านวารูนู ไดก้า
อูลาน่า หนีไปกับข้า เราไปอยู่ที่ไหนก็ได้
ข้ากลัว
เราหนีขึ้นเขากัน บนนั้นมีแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ ข้ากับเจ้าจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
อูลานา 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 เอ้ย อูลานา เจ้าอยู่ที่ไหน ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้ ข้าแค่พานางไปเก็บดอกไม้เฉยๆ ไปตามหาที่ทุ่งดอกไม้ ดูซิว่านางไปกับใคร ครับท่าน
ครับท่าน
ทางนี้มาเร็ว
ข้าไม่ไหวแล้ว ถ้าถูกจับได้ข้าต้องถูกฆ่าแน่เลย
ข้างหน้านี้เป็นแม่น้ำ เดี๋ยวเราจะว่ายน้ำหนีกัน
นั่นไงมันอยู่ทางนั้น โอ๊ย ปล่อย ปล่อยข้านะ
ปล่อยข้า ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อย ลากตัวมันสองคนไปให้ท่านผู้เฒ่าตัดสิน ขณะที่ทั้งสองโดนจับกลุ่มได้เดินเลียบหน้าผาริมแม่น้ำ อูลาน่าแกะเชือกจนหลุดออก แล้ววิ่งตรงไปทางแม่น้ำ แย่แล้ว เฮ้ย หลุดตอนไหนเนี่ย
กลับมา อย่าไปทางนั้น
ไดก้า ข้าจะรอท่านอยู่ที่แม่น้ำ
อูลาน่า ไม่นะ ไม
ไดก้า
่
เมื่อร่างของอูลาน่ากระทบลงพื้นน้ำ แรงกระแทกทำให้เธอสิ้นใจ น้ำที่เคยไหลนิ่งก็เปลี่ยนเป็นกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก แผ่นดินก็สั่นสะเทือนด้วยความโศกเศร้า ก้อนหินขนาดใหญ่แตกกระจายไปรอบๆลำห้วย และมักมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงในสระน้ำ ตำนานของชาวอบอริจินกล่าวว่าวิญญาณของอูลาน่ายังคงปกป้องก้อนหินและยังร่ำร้องหาคนรักที่หายไปของเธอในรอบ 50 ปีที่ผ่านมามีผู้ชายเสียชีวิตณสระน้ำแห่งนี้ถึง 18 คน ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของอูลาน่าเป็นผู้ดึงชายหนุ่มให้ไปสู่ความตายก่อนวัยอันควรแม้จะมีการปักป้ายเตือนถึงอันตรายของการว่ายน้ำที่สระแห่งนี้แต่ก็ยังมีชายหนุ่มมาเสียชีวิตที่นี่อยู่เรื่อยๆกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะกดเลย